สวัสดีจ้า วันนี้มาเจอกันช่วงนอกสวนนะคะ พอดีวันนี้แคทได้รับกล่องยาจากโรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะ เมื่อวานแคทโทรไปแจ้งว่าเป็นวันที่แคทนัดเจอหมอช่วงบ่ายของวันที่ 16 นะคะ แล้วทีนี้แคทไม่สะดวกไปรับยาเนาะ เนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกไปที่โรงพยาบาลช่วงนี้คือต้องงดเดินทางงดออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินทางเนาะก็ให้โทรไปแจ้งนะคะ โรงพยาบาลที่เรามีนัดพบแพทย์นะคะ แต่เราต้องเป็นผู้ป่วยนัดเท่านั้นนะคะ ถึงจะโทรไปแจ้งในลักษณะนี้ได้ วันนี้แคทก็จะมาแกะกล่องดูเนาะว่ายาที่โรงพยาบาลส่งมาให้นั้น ได้อะไรบ้าง ได้ตามที่เคยได้ไหมนะจ๊ะ ไวมากๆเลยนะคะ โทรแจ้งเมื่อวานช่วงบ่าย วันนี้นะคะ ช่วงบ่ายของวันที่ 17 ก็ได้รับยาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โอ้ ได้บัตรนัดด้วย <laughs> นี่คือบัตรนัดรอบใหม่ของแคทนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ โรงพยาบาลพระปกเกล้า ดูนี่นะคะ โรงพยาบาลแจ้งว่า โครงการจัดส่งยาทางไปรษณีย์โรงพยาบาลพระปกเกล้า หลังได้รับยา กรุณาตรวจสอบยาและใบนัดทันทีนะคะ สอบถามปัญหาติดต่อเบอร์โทรนี้นะจ๊ะ โอ้ ให้มาแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ นี่เป็นใบนัดรอบใหม่ของแคทนะจ๊ะ อุ้ย อีกไกลค่ะ 6 สิงหาคม <laughs> แล้วนี่เป็นยาที่คุณหมอส่งมาให้นะคะสำหรับระยะเวลาที่ต้องใช้ก่อนที่เราจะไปพบหมอในรอบต่อไปนะจ๊ะ อันนี้เป็นยาภูมิแพ้ โอ้ นี่น่าจะเป็นยาแก้แพ้นะคะ นี่ยาแก้แพ้ แล้วก็นี่เป็นยาแก้อักเสบ อันนี้เป็นยาภูมิแพ้ แล้วก็นี่เป็นยาพ่นจมูกนะคะ เพราะว่าแคทเป็นภูมิแพ้เป็นไซนัสอักเสบเนาะ ยาก็ได้ตามปกติในครั้งก่อนที่เคยได้นะคะ ก็เช็คตรวจสอบเรียบร้อยนะคะ ได้ครบถ้วนตามที่เคยได้เลยจ้า แล้วก็พร้อมกับบัตรนัดเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ โรงพยาบาลพระปกเกล้าที่บริการเราได้ดีมากๆเลยนะจ๊ะ ใส่ใจคนไข้มากๆ วันนี้ก็ให้เป็นแนวทางสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยนัดของคุณหมอตามโรงพยาบาลต่างๆ ที่เราไม่สะดวกไปหาหมอในโรงพยาบาลนะจ๊ะ เนื่องจากโรงพยาบาลก็ค่อนข้างแออัดนะคะ คนไข้จำนวนมาก ถ้าเราเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยงนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาชมเพียงเท่านี้จ้า หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ป่วยนัดทั้งหลายนะจ๊ะ โอเคค่ะ